ในการปฏิบัติเนี่ยมีความยากก็คือมีตั้งแต่พลทหารในสิบแล้วก็นายทหารมาปฏิบัติงานร่วมกันเนี่ย
เวลาที่เราเข้าตีครับเราเชื่อใจกันและกันครับ
ไม่คิดว่าจะได้เข้าสนามรบกับผู้กองผู้หมวดจ่าครับทั้งที่เป็นน้องเล็กสุดของทหาร
เราต้องเชื่อมั่นตั้งแต่ยุทโธปกรณ์ครับทหารม้าเนี่ยมียุทโธปกรณ์หลักก็คือพวกรถสายพานนะครับเหมารวมๆเลยก็คือรถสายพานรถถังอะไรประมาณนี้ ก็ต้องรู้ว่ายุทโธปกรณ์เราเนี่ยมีจุดเด่นอะไรเราจะเอาชนะข้าศึกได้อย่างไร
มีแผนที่จะเข้าตี ที่เรายึดได้ใน ในครั้งนี้ก็คือทำแต่พื้นที่ตรงนั้นมันมันไม่ปลอดภัยก็คือมันเป็นพื้นที่ตั้งของของข้าศึกแล้วก็ มีพิกัดมีอะไรเรียบร้อยเราไม่สามารถอยู่ได้เพราะว่าแนวหลังเขาเรียกว่าแถวที่สองเนี่ยมีอาวุธยิงสนับสนุนที่อยู่ใกล้มันสามารถยิงลงได้เลยสมมติว่าเราไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นเป้าหมายแบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นเป้าหมายเลย
ผมเข้าใจว่าพอข้าศึกเนี่ยเห็นยุทโธปกรณ์ใหญ่นะครับอย่างเช่นรถสายพานรถถังเนี่ยผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกันคิดว่าเขาจะสู้ เขากลับถอดปืนแล้วก็ แล้วก็ยอมเจอคนยอมแพ้เนี่ยขออนุมัติจับเป็นเฉลยผู้บัญชาก็ทำตามหลักสากลว่าให้จับเป็นเฉลย
ที่เราเข้าตีครั้งที่สองก็เพราะว่าข้าศึกได้ขยับเข้ามาอยู่ที่เดิม
มันนี่มันบ้านของเรา เราต้องเอากลับมาให้ได้
ความยากของครั้งที่สองเนี่ยคือเขามีเวลาในการเตรียมการเขารู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องเข้าในทุกๆพื้นที่นะครับเขาก็เลยเตรียมการมาเป็นอย่างดีบังเกอร์เขาหนามากนะครับต้องวางแผนละเอียด โดยการใช้โดรนนะครับ หลักๆคือการใช้โดรนตรวจว่า คูเดตตั้งแต่ตรงนี้ไปถึงตรงนี้ใช้กี่เมตรแล้วมีหาการหักงอไปทางไหนถึงมีบังเกอร์ที่เท่าไหร่ผมเป็นคนที่ให้ทีมช่วยกันคิดแผน ถ้าแผนมีช่องโหว่เนี่ยให้ทุกคนช่วยออกคำเสนอแนะได้ พอทุกคนช่วยคิดแผนก็ให้ทุกคนเชื่อมั่นในแผน
ฐานม้ายันเกาะก็จะเป็นส่วนที่เข้าตี อย่างที่เขาบอกว่าช่วยดูมุมอับให้กันและกันครับ ของรถถังก็จะเป็น อาวุธหนักเวลาที่ไอ้ฝ่ายตรงข้ามครับ เขาตอบโต้มาหนัก ว่าจากที่เห็นมาคือเขายิงพวกผมยิงไป ปุ๊บฝั่งตรงข้ามเงียบไปสักพักหนึ่งครับ มันก็เป็นจังหวะให้ เราเป็นฝ่ายได้เปรียบมากขึ้นครับ อย่างของผมบนรถมีสามคน ก็แต่ละคนต่างทำหน้าที่ครับผมก็เชื่อใจ เชื่อใจพลยิงพลขับผม ครับก็ช่วยทดแทนกันและกัน
ประเทศไทยรวมด้วยเลือดไท
ตอนนั้นที่เข้าไปค่อยๆเคลียร์ฟูเลตไปแล้วผมก็แจ้งกับหน่วยเหนือว่า เราสามารถยึดได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความรู้สึกตอนที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย กดวิทยุไปแล้วพูดไม่ออก ทุกๆคนรายงานมาพูดแล้วคนพูดไม่ออก แล้วผมก็รายงานหน่วยเหนือว่าตอนนี้เราสามารถ ยึดพื้นที่ของประเทศไทยคืนได้แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์
ตอนนั้นผมอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับพบทบไปเยี่ยมป่วยผม ตอนนั้นแกบอกว่า ถามว่าเองโดนอะไรมาผมบอกผมเข้าตีพื้นที่ ซำแตครับเฮ้ยเรายึดได้แล้วนะเว้ยผมก็รู้สึกดีใจมากที่ท่านบอกอย่างนั้นนะครับ
พอวันนี้มีโอกาสได้แผ่นดินของเรากลับคืนมาครับก็รู้สึกดีใจครับ โดยเฉพาะในวันที่เราปักธงชาติแล้วก็ร่วมกันร้องเพลงชาติในแผ่นดินเดิมของเราครับ
เรียก เอา